ไม่น่าเชื่อแค่เริ่มจากข้างใน โลกภายนอกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณพยายามทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัว แต่สุดท้ายทุกอย่างกลับไม่เปลี่ยนเลย เสียงนี้ดังก้องอยู่ในใจคุณหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือ ใช่ จงฟังให้ดี เพราะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า คุณจะได้รู้วิธีที่ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตคุณแต่ยังเปลี่ยนโลกที่คุณมองเห็นไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของภายในคุณอย่างไร เราจะพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างความคิด ความรู้สึก และผลลัพธ์ในชีวิต ทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงต้องเริ่มจากข้างใน เพราะไม่มีสิ่งใดนอกตัวคุณที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากใจคุณยังเหมือนเดิม วิธีการปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนโลกของคุณ ขั้นตอนที่ง่ายและใช้ได้จริง เช่นการฝึกสติ การปรับทัศนคติ และการสร้างนิสัยใหม่ ผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อที่คุณจะได้สัมผัส เมื่อคุณเปลี่ยนภายใน คุณจะเห็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความสำเร็จที่ง่ายขึ้น และความสงบในจิตใจ เพียงแค่เปลี่ยนข้างใน คุณจะพบว่าชีวิตที่เคยยุ่งยากกลับง่ายขึ้น สิ่งที่เคยติดขัดกลายเป็นโอกาส แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเริ่มต้นกับเราหรือยัง มาเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างโลกภายในกับภายนอกกันเลย ความเชื่อมโยงระหว่างโลกภายในและภายนอก คุณเคยสังเกตไหม วันที่คุณรู้สึกสดใส โลกทั้งใบดูเหมือนจะเป็นมิตรกับคุณ แต่ในวันที่คุณเครียดหรือโกรธ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือความจริงที่ว่า โลกภายนอกคือภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ในใจคุณ จิตใจเราเหมือนกระจก เมื่อคุณมีความคิดเชิงลบ เช่นฉันไม่ดีพอ หรือชีวิตฉันไม่มีทางดีขึ้น จักรวาลจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้กลับมาหาคุณในรูปแบบของความล้มเหลว ความไม่มั่นคง และปัญหาไม่รู้จบ ในทางกลับกัน หากคุณเริ่มต้นวันด้วยความคิดที่ว่า ฉันพร้อมรับโอกาสดีๆ คุณจะสังเกตเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกความคิดและความรู้สึกของคุณ มีพลังเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งที่มีพลังงานเดียวกันเข้ามาในชีวิต เช่น ถ้าคุณเต็มไปด้วยความกลัว คุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้คุณกลัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณปรับใจให้เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความรัก คุณจะดึงดูดความสำเร็จและความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาแทน คนและสถานการณ์รอบตัวคุณ เป็นเหมือนกระจกสะท้อนว่าจิตใจคุณเป็นอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกว่าคนอื่นไม่ให้คุณค่า คุณอาจต้องเริ่มต้นจากการถามตัวเองว่า คุณให้คุณค่ากับตัวเองมากพอหรือยัง คนที่เปลี่ยนความคิดจาก ฉันไม่มีทางสำเร็จ เป็น ฉันสามารถเรียนรู้จากทุกอุปสรรค ผลลัพธ์คือพวกเขาก้าวข้ามความล้มเหลวและประสบความสำเร็จในที่สุด บุคคลที่ฝึกฝนการเปลี่ยนแปลงภายใน ผ่านการฝึกสติ พบว่าความสัมพันธ์ที่เคยขัดแย้งกลับกลายเป็นราบรื่น ทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงต้องเริ่มจากข้างใน การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเริ่มจากจุดศูนย์กลาง การพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัว โดยที่ไม่ได้แก้ไขจิตใจ เหมือนกับพยายามจัดการเงาสะท้อนในกระจก โดยไม่จัดระเบียบสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงต้องเริ่มจากข้างใน การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเริ่มจากจุดศูนย์กลาง การพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัว โดยที่ไม่ได้แก้ไขจิตใจ เหมือนกับพยายามจัดการเงาสะท้อนในกระจก โดยไม่จัดระเบียบสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ใจที่เปลี่ยน โลกจึงเปลี่ยน เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดและความรู้สึก โลกที่เคยดูยากลำบากจะกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ กรอบความคิดกำหนดเส้นทางชีวิต กรอบความคิดของคุณคือเครื่องมือที่กำหนดว่า คุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างไร และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จหรือความล้มเหลว เมื่อคุณเข้าใจว่าโลกภายนอกสะท้อนจากโลกภายใน การเปลี่ยนแปลงภายในจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องทำ ในส่วนถัดไป เราจะพาคุณไปดูวิธีการที่จับต้องได้ เพื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากข้างในอย่างแท้จริง 4 วิธีเพื่อการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เริ่มเปลี่ยนข้างใน เพื่อเปลี่ยนโลกของคุณ วิธีที่ 1 การรู้จักตัวเอง การเปลี่ยนแปลงใดๆ เริ่มต้นที่การรู้จักตัวเองให้มากขึ้น เพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่คุณไม่ตระหนักถึงได้ เทคนิคการพัฒนาความตระหนักรู้ 1. ฝึกสติ เริ่มต้นวันด้วยการนั่งสงบ 5 นาที โฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกเพื่ออยู่กับปัจจุบัน สังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ตัดสิน เช่น วันนี้ฉันรู้สึกกังวล เพราะอะไร 2. การจดบันทึก จดความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นทุกวัน ถามตัวเองว่า อะไรทำให้ฉันรู้สึกดี และอะไรทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี หาความเชื่อที่ซ่อนอยู่ เช่น ความคิดว่า ฉันไม่คู่ควร 3. การตั้งคำถามกับตัวเอง อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆในชีวิต อะไรที่ฉันต้องปล่อยวางเพื่อก้าวต่อไป วิธีที่ 2 การปรับทัศนคติ เมื่อคุณรู้จักตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ เทคนิคการเปลี่ยนมุมมอง 1. การยืนยันคำบวก เลือกคำพูดที่ส่งพลังบวกให้ตัวเอง เช่น ฉันมีคุณค่าและคู่ควรกับความสำเร็จ ทุกปัญหาคือบทเรียนที่ช่วยให้ฉันเติบโต พูดออกเสียงหน้ากระจกทุกเช้าเพื่อย้ำความเชื่อใหม่ 2. การเปลี่ยนความท้าทายเป็นโอกาส แทนที่จะคิดว่า ทำไมฉันต้องเจอปัญหานี้ ให้ถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ 3. การฝึกมุมมองแห่งความกตัญญู จด 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกวัน เช่น ขอบคุณตัวเองที่พยายาม ขอบคุณครอบครัว หรือขอบคุณช่วงเวลายากลำบากที่ช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้น วิธีที่ 3 การสร้างนิสัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงจากภายในจะยั่งยืนได้ ต้องอาศัยการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เทคนิคสร้างนิสัยใหม่ เริ่มต้นเล็กๆ เลือกเป้าหมายที่เล็กและทำได้จริง เช่น อ่านหนังสือพัฒนาตนเอง 10 นาที ออกกำลังกาย 5 นาที เทคนิค 21 วันเพื่อเปลี่ยนนิสัย ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ ทุกวันเป็นเวลา 21 วัน เช่น การเขียนเป้าหมายก่อนนอน หลังจาก 21 วัน พฤติกรรมใหม่จะเริ่มกลายเป็นนิสัย ใช้การเตือนตัวเอง วางโน้ตหรือเตือนตัวเองด้วยสิ่งรอบตัวเช่น ติดข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจบนกระจก ตั้งเวลาบนโทรศัพท์เพื่อเตือนให้ฝึกสติ วิธีที่ 4 การยอมรับตัวเอง บางครั้งเราอาจเผชิญกับความผิดพลาดหรือความไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับตัวเองเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลง เทคนิคการฝึกความเมตตาต่อตนเอง ให้อภัยตัวเอง บอกตัวเองว่ามันโอเคที่จะพลาด มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ลองเขียนจดหมายถึงตัวเองเพื่อปลดปล่อยความรู้สึกผิด มองตัวเองในมุมบวก จด 3 ข้อดีของตัวเองทุกวันเช่น ความพยายาม ความซื่อสัตย์ หรือความอดทน การสร้างคำพูดปลอบใจ เช่น ฉันไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ฉันกำลังพยายาม เมื่อคุณฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในความคิดและความรู้สึกของตัวเอง แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ โลกภายนอกของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามด้วย ในส่วนถัดไปเราจะมาพูดถึงผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ ที่คุณจะได้เห็นเมื่อเริ่มต้นจากภายใน ผลลัพธ์ที่คุณจะได้เห็น เมื่อข้างในเปลี่ยนข้างนอกก็เปลี่ยน โลกภายนอกที่เปลี่ยนไปจากการเปลี่ยนแปลงภายใน การเปลี่ยนแปลงจากภายในเป็นเหมือน domino effect เมื่อจิตใจเปลี่ยนแปลง โลกที่คุณมองเห็นและสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวก็จะเปลี่ยนไปตาม เมื่อคุณเริ่มให้คุณค่าและยอมรับตัวเอง ความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นจะเปลี่ยนไป คนรอบข้างจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานบวกจากคุณ การสื่อสารจะมีความเข้าใจและปราศจากการตัดสินมากขึ้น ตัวอย่าง คุณอาจพบว่า คนที่เคยขัดแย้งกับคุณกลับมาปรองดอง หรือเพื่อนร่วมงานที่เคยกดดันกลายเป็นคนที่พร้อมช่วยเหลือ เมื่อกรอบความคิดเปลี่ยน คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน คุณจะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ เพราะความกลัวล้มเหลวลดลง การตัดสินใจจะมั่นคงขึ้น เพราะคุณรู้จักตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการ ความสงบสุขในจิตใจ การเปลี่ยนแปลงภายในช่วยลดความเครียดและความกังวล คุณจะสามารถปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันและชื่นชมสิ่งเล็กๆในชีวิต คุณอาจพบว่า วันธรรมดาที่เคยผ่านไปอย่างเร่งรีบ กลับกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยความหมาย และอีกผลลัพธ์ที่คุณจะสัมผัสได้ในชีวิตคุณ 1. ความชัดเจนในชีวิต คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร และมีพลังในการก้าวไปหามัน เป้าหมายในชีวิตที่เคยคลุมเครือจะชัดเจนมากขึ้น 2. ความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจที่แท้จริงมาจากการรู้จักและรักตัวเอง คุณจะไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่น แต่จะยืนหยัดด้วยความเข้มแข็งจากภายใน 3. การใช้ชีวิตที่มีความหมาย ชีวิตที่ไม่ได้วิ่งไล่ตาม แต่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง การใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญเช่น ความสัมพันธ์ สุขภาพ และการเติบโต ผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เมื่อคุณเริ่มเดินก้าวแรก โลกของคุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณจะพบว่า ชีวิตที่เคยฝันกลายเป็นจริงอยู่ตรงหน้า ในส่วนสุดท้ายเราจะปิดท้ายด้วยข้อคิดสำคัญและวิธีที่คุณจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ทันที คุณอาจไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้แน่นอนคือ ตัวคุณเอง การเปลี่ยนแปลงจากภายใน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งที่หล่อหลอมทุกสิ่งที่คุณเป็นและทุกสิ่งที่คุณจะพบ โลกของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณกล้าทำสิ่งเล็กๆ เพื่อเริ่มต้นเปลี่ยนตัวเอง ชีวิตใหม่ของคุณไม่ได้เริ่มต้นพรุ่งนี้หรือวันไหนๆ มันเริ่มต้นตอนนี้ ในวินาทีนี้ ถ้าคุณกล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องรอให้สถานการณ์สมบูรณ์แบบเพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในวันนี้ จะนำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ โลกที่คุณปรารถนาไม่ต้องรออีกต่อไป เพียงคุณเริ่มจากข้างใน และปล่อยให้พลังนั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงในทุกมิติของชีวิต ลองมองไปรอบๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันพร้อมจะสร้างโลกใหม่ของฉันหรือยัง ถ้าคำตอบคือ ใช่ จงลงมือทำเลย เริ่มจากการเปลี่ยนความคิดหนึ่งอย่าง เริ่มจากการก้าวเพียงหนึ่งก้าว เพราะทุกสิ่งยิ่งใหญ่เริ่มจากก้าวแรกเสมอ คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการแล้วในตัวคุณ เพียงคุณเลือกที่จะเริ่มต้น โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนไปพร้อมกับคุณ จำไว้เสมอว่า ความเปลี่ยนแปลงจากภายใน ไม่ใช่แค่การเดินทางของคุณ แต่เป็นของขวัญที่คุณส่งมอบให้กับโลกทั้งใบ ลงมือทำวันนี้ เพื่อชีวิตที่คุณคู่ควร